นี่ก็ปิดร้านนี้
ผมก็หนีแล้วผมเข้าบ้านแล้วลุงลุงแกตามผมไม่หยุดเลยสงสัยจะหิวน้ำมากแน่ๆ
เอ้ย ไม่หนีได้ไงหรอกลุงแบบนี้พุงป่องเลย
เออผมว่าแล้วแขนหิวนะ มันน่าจะหิวน้ำมากๆเลยแต่แค่กินโปรตีนมากเกินไปเปล่า
เออมานี่หน่อยดิไอ้หนูหนูมาหาแม่ค้าหน่อย
มีไรนะคะ
เออแม่ค้ามีอะไรมา
นี่เราเข้าเวรนี่ไงเนี่ย
เออ
เอามามามา
แม่ค้าเป็นเรื่องที่ทำ
ไม่ไรไม่ไร ผมนี่ผมเด็กเหนียวแค่นี
เรียก้เจ๊ได้เลยเจ๊ละ
เออเจ๊ละ
เจ๊
เจ๊เอ้ยมานี่ทำไม
โอ้ เออเจ๊มีเรื่องจะช่วยอ่ะ
ช่วยป่ะ
เจ๊เนี่ยซื้อลูกผ้ามาหลายอันเลยแหละอยากให้มาช่วยเลือก
อ่าฮะ เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊จะหลอกขายเหรอ
มาช่วยมาช่วยเลือกหน่อยได้ไหม
เฮ้ยหลอกขายของไหมเนี่ย
ไม่มาช่วย
เฮ้ยเจ๊มันจะถือว่าเด็กคน้นี้
โอ ยฟังไหมเนี่ย
ฟัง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 
เออเนี่ยรูปภาพเนี่ยภาพ
รีบพูดรีบพูดเร็วรีบพูด
อืมรูปภาพเปล่าเปล่าดิ โอเคเจ๊บอกว่ารูปภาพเปล่าๆเนี่ยจะมาช่วยเจ๊ติดที่บ้านหน่อยดิเจ๊ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนอะแค่นี้แหละ
ได้ได้ได้ผมนี่มันผมนี่มันโคตรเจ้ามือเรื่องการจ้างภาพเลยนะ
ว่าอันไหนมันสวยจะเหมาะกับห้องครัวเจ๊เนี่ยติดอันนี้ตรงไหนอันนี้
อ่ะเจนี่นี่หน้าเจเอาไปเลย
เนี่ยไม่เอาเจ๊มันคนลูกอะไม่เอาดิ
อะไรหน้าเจ โอ้เจไม่ชอบเหรอ
เอาไหนเจ๊ไม่ชอบเถื่อนไหม
เออไปไหนแล้วอ่ะไปเอาไปแล้วทำไม
เอาเจ๊เอาไปตอนไหน
เออมือวินาปะเนี่ย
ก็ไม่นะ ก็ไม่
เอาดิ
ไม่มี
ลูกค้าเข้าใจร้อน
จะบอกให้ทำของเจ๊
อ้าว พังแล้วเหรอ ผมใส่น่าจะพังแล้วเจผมขอโทษนะ
เจ
ลูกมันแสนเลยอ่ะขอโทษนะพี่
๊ ไปค้าใหม่ๆเลยนะไอ้เจ๊
ไปแล้วไปแล้วเจ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊เอา
แสนบาทนะไม่จ่ายแล้วนะ
เจ๊เอาหัวคนมาแปะตรงนี้แหละ
<laughs> ไปแล้วเจไม่อยู่แล้ว
หยอก ไอ้หยอกหยอกเออวันนี้เรามาสั่งของแล้วลูกค้าเอ้
เฮ้ยนี่ผีเหรอ เอ๋ก็นานในทีจะได้เจอผีผีลูกชิ้น้
ย เอ ยง่วงนอนเว้ย กินข้าวดิ
เรามาดูป่าแป๊บ ป่านี้มันแปลกๆแล้วนะแต่เฮ้ย
อร่อย
พี่เจผมเจอวัตถุดิบใหม่แล้ว
เออ อะไรเหรอ
ลูกชิ้นลูกชิ้นบักเอกเลย
อะไรลูกชิ้น
ผมเจอลูกชิ้น อุ้ยลูกชิ้นติดไฟด้วยมันจะสุกเราดีพอดีเลยมาถึงบ้าน เจ
โอ้ย
นี่ลูกชิ้นมาทำอาหารเร็วข้างหลังอ่ะ
ไหน
มันเดินได้ด้วยอ่ะ
ไหน
ตายแล้วกู สงสัยมีหมามาคาบกินแล้วโอ้ไม่ทันเลยเจ๊
ฮะ เห็นอยู่ลูกชิ้นแบบนั้นสักไส้กรอกอีสาน
ก่อนอีสานไม่ไปกินเหรอ
ไม่กินน่ะเค็ม
โอ้ เดี๋ยวไปหาให้อ่ะ
ไม่เอาแล้วเจ๊แล้ว
โอ้ยเจ๊มันใหญ่มากเลยคนค้าคนชอบมาได้
ใครจะไปกินวะ
ผมกิน ไฟไหมอย่างนั้นนะ
เล็กจิ๊บเป๋งเลย
ใครมันทำอะไรทีเนี้ยซาตานเหรอใครอัญเชิญผีร้ายปีศาจ
ใครอ่ะ จบคลิปไหม
เออนะนะเดี๋ยวขอขอดูป่านะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยป่าผ่าฟ้าผ่าป่าไหม้ โลนาย โอ้โหอวสานแน่ป่านี้ <gasps> กูเจอผีอีกแล้วอ่ะผีนี่มันเอ้ยลุงลุงมีลูกชิ้นตั้งสามอันนะลูกเชื่อผมเลย <laughs> ลุงแกท้องป่องเพราะอะไรน่าจะกินลูกชิ้นเยอะเกินไปลุงแกดีพูดอีกแล้วอ่ะ
น่าจะใช่น่าจะใช่เป็นคำตอบที่ตาจะถูก
เออผมสมมติฐานแล้วสมมติฐานต้องถูกต้องแน่
เห็นตัวเตี้ยๆแบบนี้เป็นคำตอบที่ถูกเหมือนกันนะเรา
อุ้ย อุ้ย อุ้ยจะตายจะตายแล้วเอาล่ะคนเนาะผมก็ต้องขอจบคลิปไปดีกว่า
เดี๋ยวไปไหนขึ้นผมอยู่ด้วยดิ
ผมจะไปหา
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยว
ไม่เอา
เดี๋ยว
ผมจะเป็นนักบินป่าย ผมเป็นลิงกูเตาตัง
แมวแมว
ว้าเฮ้ยเจ๊
เจ
ผมเจอเอ่อ
ลุงไปแล้วลุง
ลูกเจ๊ไหมเนี่ยคนโตโตนั่นน่ะ
ไม่ใช่ มัน
เจ๊เปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ย
มันโอ้ย
ไปไหนแล้ว
ราคาขี้เลใส่เจ๊คอยดิ
ไปไหนแล้วอ่ะนี่นี่ลูกเจ๊ลูกเจ๊
แมวอะแมวนี้
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแอะ ลูกเจ๊กัดคอลูกเจ๊โหดจังอ่ะ
อืมไม่เจ๊ไม่เอา
คนเออกดไลค์กดแชร์ตามด้วยแหละ
เดี๋ยว
มีอะไรอ่ะมามา
นี่
อาหารก็ไม่จ่ายกินก็ไม่อร่อย
จ่ายไปแล้วแก
น้ำก็ไม่อร่อยอะไรเนี่ยขายอะไรก็ไม่รู้
พูดใหม่ดิ
อ๋อไม่เป็นไรผมแค่บอกว่าโน้ตดนตรีสอนพ่อมากเลย
โอเค เอาแล้วเราก็ขอจบคลิปเป็นอันนี้กับเจ๊แล้วก็ไอ้แก่นะครับทุกคน
โอ
ใครชอบคลิ้ปแบบนี้ขอให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยทั้งสองคนเลย
ผมถือโทรไปเนี่ย น้ำโมเลย
โอ้ยร้อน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 
<laughs> ไฟจี้เลย
ร้อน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 
ผีไหมเนี่ยผีเข้าไหมเนี่ยอือเอาละไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วชะตาไปแล้วกันบ๊ายบาย
ร้อนร้อน ร้อน